ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบ กับทีมงานลูกอีสานออนทัวร์เช่นเคยเช่นเดิมนะครับวันนี้เรามีสาระดีๆมานำเสนอสำหรับ พ่อค้ามือใหม่หรือว่าใคร มือใหม่ที่จะซื้อรถไถใช้เองนะครับ ดูเองได้นะครับดูเองได้ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นสอนดูรถไถเบื้องต้น พ่อค้า ใครคิดจะเป็นพ่อค้าซื้อรถไถมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่มือเก่าไม่ว่ากันนะครับ อันไหนผิดถูกก็ ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับท่านใดต้องการซื้อรถไถด้วยตัวเองนะครับต้องดูนะครับ อันดับแรก เราก็พยายามดูภาพโดยรวมนะครับภาพโดยรวมภายนอก ภาพโดยรวมภายนอกถ่ายภาพโดยรวมภายนอก ในจุดต่างๆเช่น จุดต่างๆเช่น ตรงเครื่องว่ามีรอยอะไรไหมรอยน้ำมันรั่วไหมนะครับตรง บริเวณโดยรวมรอบๆคันนะครับรอบๆคัน ดูรอบๆคัน แล้วก็ดูที่ ล้อหลังดูที่ ต่างๆครับดูภาพโดยรวมนะครับ อันนี้เรายังไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับดูภาพโดยรวมก่อนนะครับ รถสภาพแบบนี้ ถ้าซื้อไปมันก็ต้องมีการซ่อมบำรุงนะครับเพราะรถมันหลายปีนะครับตัวนี้เป็น L4508 นะครับตัวนี้ L4508 เป็นคูโบต้ารุ่น ทนแรงนะครับรุ่นนี้ใช้ดีมากเลย บรรยากาศภาพโดยรวมนะครับ การดูรถ มือสอง ซื้อไปใช้เองหรือว่า เทคนิคการดูนิดๆหน่อยๆนะครับ เอามาฝากกัน สภาพโดยรวมก็พอได้อยู่รถตามสภาพนะครับสภาพแบบนี้ซื้อไปต้องได้ซ่อมบำรุงอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราเช็คภายนอกเสร็จแล้วอันดับสองคือลองดูเครื่องยนต์นะครับลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดู เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ดูแล้ว จุดที่สังเกตคือ ท่อไอเสียครับปล่องท่อไอเสีย ท่อไอเสียตรงนี้ สังเกตว่ามันน่าจะไม่มีควันขาวขึ้นนะครับกับตรงนี้เปิดตรงที่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า จุดเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ต้องเช็ค2จุดนี้นะครับ เช็ค2จุดนี้ ถ้าผ่านถ้าไม่มีควันขาวขึ้นมา ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับเพราะว่าเครื่องรุ่นนี้มันก็เสื่อมตามสภาพกาลเวลานะครับเครื่องรุ่นนี้ยังไม่เคยซ่อมนะครับเครื่องตัวนี้ ถ้ามีควันขาวขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเราให้สังเกตได้เลยว่าน่าจะเป็นที่ ระบบเครื่องยนต์หรือว่า แหวนหลวมนะครับรุ่นนี้แหวนหลวม คือสรุปง่ายๆคือน่าจะมีปัญหาตรงเครื่องยนต์นะครับถ้ามีควันขาวมี น้ำมันดันขึ้นมาตรงนี้ ควันขึ้นมาตรงจุดนี้นะครับ ให้สังเกตเลยน่าจะมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะครับ และต่อมาคือเราดูเครื่องยนต์เสร็จเรา มาดูเกียร์นะครับเกียร์รถไถนะครับ ถ้าเราติดเครื่องแล้วเราเดินหน้าถอยหลัง ลองดันดูนะครับถ้าลองดันดูถ้าดันดูแล้วเกียร์ระบบเกียร์ถ้าระบบเกียร์มีการตีกลับหรือว่า กระตุกชักคืน ตีกลับหรือว่าชักคืนยังไงเนี่ยแสดงว่าเกียร์ชุดเฟืองเกียร์นี่มีปัญหาแล้วนะครับต้องให้สังเกตเลยว่าตัวนี้มีปัญหาถ้าดันถ้าอะไรแล้ว มันไม่เด้งกลับหรือไม่กระตุกกลับนี่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับนี่เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับเท่าที่ร่ำเรียนมาจากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์ สำหรับคลิปนี้นะไม่ได้ความรู้มากก็น้อยนะครับขอฝากด้วยนะครับ ระบบเกียร์เสร็จแล้วมาดู เพลาเช็คดูเพลา PTO ว่าหมุนปกติไหมนะครับถ้าหมุนปกติก็คือไม่น่ามีปัญหา เช็คดูว่าเฟืองท้ายหอนไหมสีมีเสียงดงเสียงดังไหมถ้าเฟืองท้ายหอนแสดงว่าน่าจะเกี่ยวกับระบบน้ำมันหรือว่า เฟืองมีปัญหานะครับเฟืองอาจจะสึกอาจจะอะไร ก็ต้อง ปรึกษาช่างดูนะครับเพราะว่า ส่วนนั้นมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้คือสอนให้ เบื้องต้นเฉยๆนะครับ แล้วมาเช็ค ตรง control เช็ค control เช็ค control ผ่านหน้าผ่านหลังนะครับตัวนี้ จะเป็นผ่านหน้า ตัวนี้จะเป็นผ่านหลังนะครับตัวนี้โยกผ่านหลัง ตัวนี้จะเป็นโยกผ่านหลังตัวนี้จะเป็นผ่านหน้า ดันหน้านะครับ การเช็คผ่านหน้าผ่านหลังระบบไฮดรอลิกนะครับระบบไฮดรอลิก คือ ถ้ายกหางขึ้นแล้วถ้ามีอาการกระตุก ถ้ามีอาการกระตุกน่าจะมีปัญหา เกี่ยวกับชุดลูกสูบชุดก้านกระทุ้งที่อยู่ด้านในนี้นะครับถ้ามีอาการหางกระตุก น่าจะมีปัญหาช่วงตรงลูกสูบตรงด้านในนี้นะครับ ลูกสูบและก้านกระทุ้งลูกสูบหรือว่าซีลอะไรต่างๆด้านในนี้นะครับ วิธีตรวจเช็ค ส่วนมากถ้ายกขึ้นเลยมันจะ ไม่ค่อยลงทีเดียวนะครับหางไม่น่าจะกระตุกเวลาทำงานไปเครื่องร้อนนะครับเครื่องร้อนหางจะกระตุก มันน่าจะเป็นที่ลูกสูบหรือก้านสูบพวกนี้นะครับ และผ่านหน้า ก็เหมือนกันนะครับผ่านหน้าถ้ามีการกระตุกหรือว่า ขับไปผ่านตก ก็น่าจะเกี่ยวกับซีลตรงนี้ น้ำมันรั่วหรือว่าอะไรนะครับ พวกนี้มันซ่อมบำรุงได้นะครับไม่น่ามีปัญหานะครับพวกนี้น่าจะซ่อมบำรุงได้ เราต้องขับดูก่อนนะครับขับดูแล้วเราต้อง เช็ค ว่าเพลาล้อหน้าหมุนไหมครับถ้าเพลาล้อหน้าหมุน เวลาดันไปล้อตรงนี้จะหมุนนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเช็คระบบไฮดรอลิก มาเช็ค มาสตาร์ทดูก่อนว่ารถคันนี้มีอาการควันขาวไหมหรือว่ายังไงนะครับ ถือกล้องตามมาทางนี้ มาถ่าย ดูนะครับดูตรงนี้สังเกตตรงนี้ถ้าเครื่องหลวม ควันมันจะเป็นสีขาวๆนะครับตรงนี้ มาถ่ายตรงนี้ครับดูตรงนี้ครับ จุดตรงนี้ไม่มีควันนะครับจุดตรงนี้ไม่มีควันแต่ว่ามีน้ำมันเยิ้ม น้ำมันดันออกมานิดหน่อยนะครับ เครื่องตรงนี้ไม่มีควันขาวนะครับ ชุดแหวนลูกสูบไม่หลวมนะครับไม่หลวมแต่ว่าตรงนี้มันจะมีน้ำมันดันออกนะครับตรง ที่เติมน้ำมัน ที่เช็คน้ำมันนะครับมีน้ำมันดันออกอันนี้ก็ต้องปรึกษาช่างอีกทีนะครับอาจจะเกี่ยวกับ ระบบฝาสูบหรือว่าอะไรนะครับตัวนี้ระบบ น้ำมันเครื่องนะครับระบบ ต้องปรึกษาช่างอีกทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูระบบ เกียร์นะครับระบบเกียร์ และระบบ ผานหน้าผานหลังนะครับ ระบบเกียร์นะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอย ระบบเกียร์คันนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับระบบเกียร์คันนี้ ระบบไฮดรอลิก ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับดูด้านหลังครับระบบไฮดรอลิกด้านหลัง ขึ้นลงปกตินะครับ เดี๋ยวเราวิ่งวิ่งวิ่งดูก่อนว่า อาการหางหรือว่าอาการ ระบบไฮดรอลิกหางหน้าด้านหลังมันจะ มีอาการชักกระตุกไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองวิ่งไปก่อนสัก1 กิโลนะครับ เดี๋ยวถ่ายด้านหลังไปโน่นนะครับ
เอากล้องไปด้วยไหม จอยมันก็ไปด้วย
เราจะมาเช็คดูระบบล้อหน้านะครับล้อหน้าทำงานหรือเปล่านะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับล้อหน้ามันจะทำงานถ้าล้อหน้าทำงาน ล้อหน้าจะหมุนนะครับลองดูนะครับ นี่นะครับตัวนี้ใช้งานได้นะครับ เพลาหน้าทำงานปกตินะครับ เมื่อกี้เราขับไปได้ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ1 กิโลเมตรทดสอบเครื่องยนต์นะครับระบบฐานหน้ายังดีอยู่นะครับรถคันนี้ระบบไฮดรอลิกยังดีอยู่นะครับ ระบบหางไม่มีการกระตุกนะครับรถคันนี้ เพราะว่าถ้าเครื่องร้อนแล้วถ้ามีอาการกระตุกน่าจะมีปัญหาตรงชุดตรงนี้นะครับชุดลูกสูบนะครับแต่ว่าตรงนี้เราขับไปประมาณ1 กิโลเมตรนะครับเครื่องน่าจะร้อนนะครับ1 กิโลถึง2 กิโลมันไม่น่ามีปัญหานะครับ สำหรับ ท่านใดที่เลือกซื้อรถมือสอง ก็ดูประมาณนี้นะครับดูคร่าวๆประมาณนี้คือจุดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ต้องได้เก็บอยู่แล้วนะครับต้องได้เก็บงานอยู่แล้วนะครับถ้าซื้อมา พ่อค้าใหม่นะครับพ่อค้าใหม่ต้องดูนะครับคลิปนี้นะครับ มาดูระบบ PTO นะครับก็หมุนนะครับ ตรงนี้ระบบ PTO นะครับ นี่นะครับระบบ TBO ใช้งานปกตินะครับไม่มีเสียงดังนะครับ โอเคนะครับถือว่าตรงนี้ใช้ได้นะครับน้ำมันไม่มีรั่วนะครับตรงนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์สิ่งดีๆและ คลิปอื่นๆจะได้มานำเสนออีกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ